ทฤษฎีสมคบคิด FED เนี่ยมีเป้าเงินเฟ้อที่ไม่ใช่ สองเปอร์เซ็นต์ อยู่ในใจ เอาหลักการนี้ไปเป็นหลักการนะ เจ้าหนี้ชอบเงินฝืด ลูกหนี้ชอบเงินเฟ้อ
จริงๆแล้วแบบมันมีทฤษฎีสมคบคิดอะไรของของ FED ไหมครับผมได้ยินมาว่านะครับตอนนี้คือ FED เองเนี่ยนักลงทุนลุ้นว่าเฮ้ยเงินเฟ้อเมื่อไหร่จะลงมาอยากให้ลงอยากให้ลงนะครับแต่ในขณะเดียวกัน FED เนี่ยเขาอาจจะแอบเลี้ยงเงินเฟ้ออยู่หลังบ้านหรือเปล่าและเขามีวิธีอะไรในการเลี้ยงเงินเฟ้อครับพี่ณัฐะอันนี้มันเป็นความจริงไม่จริงยังไงครับช่วย
ครับ
อธิบายให้เราทราบดีครับ
เอาเอาหลักการนี้ไปเป็นหลักการนะ เจ้าหนี้ชอบเงินฝืด ลูกหนี้ชอบเงินเฟ้อ แหมตั้งต้นอย่างนี้ก่อนทำไมเจ้าหนี้ชอบเงินฝืดดูได้หลายแง่มุมง่ายๆเจ้าหนี้คือคนถือบอนด์ใช่ไหมคนคนถือบอนด์ถือตราสารหนี้ถือพันธบัตรน่ะคุณชอบให้เงินมันเฟ้อสูงๆหรือคนชอบเงินเฟ้อต่ำหรือเงินฝืดคุณชอบเงินเฟ้อต่ำหรือเงินฝืดถูกไหมราคาบอนด์มันขึ้นยิวมันลงง่ายๆอย่างนี้หรือมองในแง่มุมของเจ้าหนี้เจ้าหนี้เนี่ยรับรับไอ้คูปองจากหุ้นกู้หรือรับดอกเบี้ยจากการปล่อยกู้เนี่ยส่วนใหญ่คงที่ปรับก็ไม่บ่อยนอกจากเป็นดอกเบี้ยลอยตัวนะส่วนใหญ่เป็น fixed income เขาถึงเรียก fixed income รับรายได้คงที่จากดอกเบี้ยแต่ถ้าเงินมันฝืดเนี่ยแล้วเงินมันฝืดเนี่ยระบบเศรษฐกิจนี่เรียกว่ารายได้ของคนลดลงเงินเดือนก็ลดลงราคาของก็ลดลงเดี๋ยวคุณเป็นเจ้าหนี้คุณเป็นผู้ถือบอนด์เนี่ยคุณรับ
อืม
fixed income ไง <coughs> อำนาจซื้อของคุณจะมากขึ้นนะดอกเบี้ยแท้จริงของคุณสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเจ้าหนี้ชอบเงินฝืดเคลียร์นะหรือว่าเจ้าหนี้ชอบเงินเฟ้อต่ำเคลียร์เพราะฉะนั้นอีกฟากหนึ่งของโลกนี้โลกนี้มีอยู่สองสองฟากลูกหนี้ก็เลยชอบเงินเฟ้อครับหรือลูกหนี้ชอบเงินเฟ้อสูงเพราะอะไรอย่างเช่นเราเป็นคนผ่อนบ้านดอกเบี้ยบ้านก็ไม่ได้ปรับบ่อยถูกไหมส่วนใหญ่เราก็จ่ายคงที่ถ้าเกิดว่าเงินมันเฟ้อเงินเดือนเราปรับขึ้นแต่ดอกเบี้ยเราจ่ายเท่าเดิมถูกไหมเงินมันเฟ้อทำให้ราคาบ้านมันสูงขึ้นนะแต่ว่าหนี้เราก็เท่าเดิมแต่ว่าลูกหนี้ชอบเงินเฟ้อปัญหาของสหรัฐหลังจาก debt ceiling เปิดเพดานหนี้เรียบร้อยรัฐบาลของไบเดนก็กู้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 นะใช้จ่ายเขากู้เขาต้องออกบอนด์กู้แล้วออกบอนด์ตอนนี้คนออกบอนด์เนี่ย supply มีปัญหาคุณเห็นยิวพันธบัตรสหรัฐมันขึ้นมาเนี่ยรอบนี้เนี่ยมันขึ้นทั่วไปหมดนะไม่ได้แค่ตัวสองปีเพราะกลัว FED ขึ้นดอกเบี้ยเพราะ FED ขึ้นดอกเบี้ยใกล้สุดแล้วสิบปีก็ขึ้นสามสิบปีก็ขึ้นเพราะเขากลัว supply ไอ้ล่าสุดคือการประมูลพันธบัตรอายุสามสิบปีออกมาเนี่ย demand แผ่วตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้ตลาดเนี่ยยิวพันธบัตรนี่มันขึ้น แล้วลงไปก็ไม่ยอมลงต่อแล้วก็ขึ้นกลับมาถึงตรงเนี้ยมีความกังวลเรื่องของ supply พันธบัตรมันมันมากขึ้น แล้วผู้ซื้อก็หดหาย
อืม
จีนเนี้ยก็ไม่ค่อยเอาเพราะว่าวันหนึ่งกลัวว่าจะโดน sanction ใช่ไหมเขาก็พยายามไปหาทางเลือกอื่น ในการสะสมทุนสำรองนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ย อย่างเนี้ยถ้าเกิดว่าเห็นดอลลาร์เยนมันขึ้นขึ้นไปแบบร้อยสี่หกอะไรแล้วก็ขึ้นไปหาร้อยห้าสิบนะ เดี๋ยวจะมีความกังวล ว่ารัฐบาลญี่ปุ่น บี โอ เจ จะต้องแทรกแซง เวลาแทรกแซงเนี่ยเขาเทขายพันธบัตรสหรัฐนะครับ รอบที่แล้วขายหลายหมื่นล้านดอลลาร์เลย มันมีความกังวลอยู่ ถ้าเงินเยนอ่อนค่า ดอลลาร์แข็งค่าเงินเยนอ่อนค่า ก็จะมีความกังวล เทรดเดอร์ hedge fund ก็จะ front run ด้วยการเทขาย short short sell พันธบัตรสหรัฐคนซื้อหาไม่เจอแล้วมีคนขายอีกนะ FED ก็ทำ คิว ที ปล่อยให้มัน mature ไม่ซื้อ
อืม
ไม่มีใครซื้ออ่ะไม่มีใครซื้อยังดีนะที่ยังมีนักลงทุนในประเทศพวก pension fund เอ่อพวก investor กองทุนต่างๆเนี่ยยังซื้ออยู่อันนี้คือกลุ่มที่ซื้อที่เท่าที่เห็นยังแข็งอยู่นะ แต่ว่าไอ้
ครับ
central bank ต่างประเทศตรงนี้หรือว่า FED เนี่ยก็ไม่ใช่ผู้ซื้อ ก็เลยลำบากทีนี้ FED มีบทบาทยังไงถ้าเกิดจะช่วย ลูกหนี้ชอบเงินเฟ้อไง เออ ลูกหนี้ชอบเงินเฟ้อ ถ้าอย่างนี้ถ้าเราดูนะ รัฐบาลสหรัฐมีสภาพเป็นลูกหนี้แล้วมีหนี้ที่ท่วมหัวขึ้นเรื่อยๆเพราะเขาใช้จ่ายไม่ปรับไม่พนามือเลย
อืม
ชอบเงินเฟ้อผมนึกบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ FED กดเงินเฟ้อมาถึงระดับหนึ่งอาจจะถึงสามเปอร์เซ็นต์แล้วคงไม่กดเอาเป็นเอาตาย <coughs> ถึงระดับสองเปอร์เซ็นต์เพราะมันยากมาก มีเรื่องของปัจจัยเชิงโครงสร้างทางฝั่ง supply ซึ่ง FED ทำอะไรไม่ได้ด้วยถ้าจะกดถึง สองเปอร์เซ็นต์หรือว่ากดให้มันติดลบเลยก็ทำได้คุณขึ้นดอกเบี้ยแรงๆไปช็อกตลาดช็อกเศรษฐกิจให้มันเศรษฐกิจถดถอยไปเลย
อืม
แต่วันที่คุณกระตุ้นเศรษฐกิจกลับมาให้ขยายตัวเมื่อไหร่เงินเฟ้อพุ่งเกิน สองเปอร์เซ็นต์เพราะมันเป็นปัจจัยเชิงโครงสร้าง มีการย้ายฐานผลิตใช่ไหมต้นทุนสูงขึ้นตลาดแรงงานขาดแคลนต่อเนื่องนะครับ geopolitical risk แล้วก็การเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด อันนี้เป็นตัวสำคัญนะตราบใดที่คุณยังทำ Paris Agreement นะเปลี่ยนผ่าน Energy Transition เงินเฟ้อสูงแน่นอนครับ ไม่มีทางลงครับ สูงแน่นอนนะถ้าคุณถ้าคุณยังเดินหน้าทำ
อืม
Energy Transition เนี่ยเงินเฟ้อไม่มีทางลงนะ
ครับ
เพราะฉะนั้น FED ก็ทำประมาณหนึ่งถึงเขาจะไม่เปลี่ยน target ไม่เปลี่ยนเป้าหมายเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครเปลี่ยนหรอก เพราะมันบอกว่าก็อ้างเรื่อง credibility เดี๋ยวความน่าเชื่อถือไม่มีแต่คนมันก็รู้กันนะนะเขาไม่เปลี่ยนเป็นทางการแต่ว่าพาเวลเขาเคยบอกแล้วชัดเจน ว่าเงินเฟ้อเนี่ย core พี ซี อี ตัวที่เขาเอามาเทียบ benchmark สองเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันไม่ลงมาถึง สองเปอร์เซ็นต์หรอกจนถึง สองพันยี่สิบห้า รู้ได้ไงไม่รู้มันอาจจะไม่ลงมานานยาวนานกว่านั้นก็ได้นะ
อืม
แต่ว่าอะไรทฤษฎีสมคบคิดความจริงผมเองก็ไม่ได้ทฤษฎีผมก็ไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรอย่างนั้นหรอกนะมันก็คือเอ่อเขามีเป้า FED เนี่ยมีเป้าเงินเฟ้อที่ไม่ใช่ สองเปอร์เซ็นต์อยู่ในใจ ที่ใช้ในการบริหารจัดการอาจจะเป็นสามอาจจะเป็นสามนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะ
อือฮึ
แล้วก็คงใช้เป้านี้ไปอีกหลายปีนะก็แปลว่าเอ่อถึงจุดหนึ่งเขาก็พอละไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ยอะไรมาก ถึงเงินเฟ้อไม่ถึงไม่ไม่ลงมาถึง สองเปอร์เซ็นต์นะ นะแปลว่าอะไร มองอีกแง่นึงก็คือเงินเฟ้อชนะ เงินเฟ้ออยู่ต่อไปเหมือนโควิดเลย <laughs> living with inflation มันส่งผลให้พวก inflation asset นะทำได้ดี inflation asset เอ่อสินทรัพย์ที่ชอบเงินเฟ้อ ผมเอาสั้นๆก็คือนำโดยโภคภัณฑ์ทำไมผมถึงยึดโภคภัณฑ์เมื่อกี้คุณคริสถามว่าเอ้เอาเอาออกไหมไอ้โภคภัณฑ์เนี่ยเป็นตัวชอบเงินเฟ้อไงผมก็เอา
อืม ครับ
นะแล้วก็เอ่อตลาดบอนด์คนจะลุ้นกันว่าเดี๋ยว bond yield มันจะลงมันจะกลับมาเป็น bond bull ไม่ง่ายนะครับตลาดบอลยังอยู่ในภาวะหมีอยู่เป็น bond bear นะเพราะฉะนั้นบอลเล่นยาก
อืม
ผมเลยหันไปดูดูเรื่องของ property อสังหาหน่อย เป็นเป็นสินทรัพย์ที่ไปดู Fund Manager Survey ของ Merrill Lynch เอ้ยของของ Bank of America นะ บอกว่า Fund Manager นี่ bear แบบ
อืม
ไม่ชอบเลยอสังหาเนี่ย REIT อะไรพวกนี้นะ ไม่ชอบเลยแบบโอ้โหระดับแบบที่ไม่ชอบมากๆเลยเออถ้าถ้า contrarian ก็ดูแล้วน่าสนใจนะเพราะดอกเบี้ยก็จะหยุดขึ้น
อืม
แล้วก็บอลก็ดูแล้วเล่นยากมากนะครับนะอสังหาพวกพวก yield play อย่างอสังหาอาจจะถึงเวลาแล้วไหมทั้งในและต่างประเทศนะครับลองลองดูแล้วกันแล้วก็ดูดูปัจจัยอื่นประกอบ แต่ผมเริ่มที่จะขยายเรดาร์ไปที่อสังหามากยิ่งขึ้นเออเราได้เราได้นายกสายอสังหาเนอะ
อืม
เรามีผู้ว่ากทมก็สายอสังหามาแล้วเนอะในประเทศน่าสนใจนะแม่อันนี้ทิ้งท้ายทิ้งทวนสักหน่อย
ครับ อืม ได้ครับ ในประเทศน่าสนใจพี่พี่ณัฐบอกที่จริงเสียดายวันนี้ไม่ได้คุยเรื่องในประเทศเยอะแต่ว่ายังไม่ขอต่อแล้วนึงพี่ณัฐขอขอกลับที่ทฤษฎีเมื่อกี้เพราะว่าพี่ณัฐบอกว่าเพราะฉะนั้น FED ในใจเนี่ยอาจพูด สองเปอร์เซ็นต์ ตลอด target target สองเปอร์เซ็นต์ แต่ในใจเนี่ยอาจจะไม่ได้พยายามที่จะกดเงินเฟ้อให้ลงไปถึง สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพี่ณัฐว่าเนี่ยแต่มันก็มีกระแสหนึ่งมุมมองครับพี่ณัฐที่บอกว่าวันนี้แค่ขอให้ FED เนี่ยโอ้แค่คงดอกเบี้ยไว้ระดับนี้เนี่ยจริงๆแล้วเงินเฟ้อมันอาจจะยิ่งฝืดเร็วกว่าที่คิดลงไปต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ อย่างที่คิดเพราะฉะนั้นถ้าเกิด FED คิดจะเลี้ยงเงินเฟ้อจริงเนี่ยนโยบายในอนาคตนี้เขายิ่งไม่ต้อง อ่าต้องทำยังไงต่อครับเนี่ยพี่ณัฐคือ
ครับ
ถ้าเขาอยู่เฉยๆแปลว่าเงินเงินมันอาจจะฝืดแล้วอืม
คือเงินเฟ้อที่คิดว่า ที่เงินเฟ้อที่คิดว่าชะลอลงเนี่ยคือเงินเฟ้อพื้นฐาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ FED ค่อนข้างพอใจนะเพราะเขาคุมเงินเฟ้อพื้นฐานเงินเฟ้อ service แบบนี้นะแต่เงินเฟ้อที่กำลังจะค่อยๆมาเนี่ยอาจจะสะดุดหน่อยในเดือนนี้
อืม
คือเงินเฟ้อโภคภัณฑ์นะอันนี้มันก็ขึ้นกับจีนเนี่ยเดี๋ยวคนเชื่อว่าจีนฟื้นเดี๋ยวมันก็มาเองอะแต่ว่ามันจะยังไม่ค่อยสร้างปัญหาเท่าไหร่
อืม
เงินเฟ้อโภคภัณฑ์เร่งตัวขึ้นมาแต่เงินเฟ้อพื้นฐานอาจจะยังมีโมเมนตัมในขาลงทำให้ปัญหาเงินเฟ้อยังไม่มานะครับในช่วงครึ่งหลังนี้ในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยเงินเฟ้อถึงแม้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วในแง่
โอเค
headline เนี่ยแต่ยังไม่สร้างปัญหา แต่ปีหน้าไม่แน่นะเพราะถ้าเงินเฟ้อในฝั่งของโภคภัณฑ์ฝั่งของวัตถุดิบมันสูงขึ้นมาจนกระทั่งซึมเข้าไปในเงินเฟ้อพื้นฐานมันจะเป็น
อืม
episode อีก episode หนึ่งของการทำ inflation fight ถึงตรงนั้นเนี่ยตลาดจะ crash
อืม
แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ใช่นะตรงนี้เรายังเรายังคิดว่า inflation asset มีมีมีโอกาสนะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ที่ต้องมาก็คือจีนต้องมาสำคัญมาก
อืม ครับโอเคขอบคุณครับพี่ณัฐะเพราะฉะนั้นทิ้งท้ายแล้วนึงครับเพราะพี่ณัฐะบอกว่าพรุ่งนี้อ่ะมันจะมี Jackson Hole นี่พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ครั้งทุกๆปีปีที่แล้วรู้สึกว่าไงครับ Jackson Hole นี่ตลาดร่วงไหมครับใช่ไหมครับเพราะว่าอ่าหรือไงครับปีที่แล้ว
มีการแก้สุนทรพจน์ด้วยนะแล้วเขาจะว่าแก้ก่อนขึ้น
อืม
เพื่อให้มันโหดเหี้ยมกว่าที่เตรียมไว้
ใช่
เพราะว่าตลาดมันลิงโลดเหลือเกิน
เพื่อพยายามฆ่าตลาด
อ่า ตอนนี้เราเห็น เอ่อ คนเนี่ยลิงโลดกับ NVIDIA ใช่ไหม เออถ้าตลาดดูลิงโลดคุณอาจจะเห็นอะไรอย่างนั้น
อืม
แต่อย่าลืมว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งที่สอง
อืม
เออ คนก็เตรียมพร้อม คนก็ตั้งการ์ด แล้วก็เขาตั้งการ์ดมาตั้งแต่ไก่โหแล้วว่า พาเวลจะมาโหดในแจ็คสันโฮรอบนี้
โอเค
คืออย่างน้อยจะบอกว่าไม่ลดดอกเบี้ยง่ายๆนะเฟ้ย อะไรอย่างเงี้ย นอกนั้นก็ไปหาเอาว่าเขาจะพูดอะไรอีก
เป็นเหตุผลไหมที่เช้าเนี้ย
นะครับก็
NASDAQ Future บวกไปเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า NVIDIA ประกาศผลประกอบการดีกว่าคาดนะครับแต่ไม่รู้พี่ณัฐะทราบเปล่าตั้งแต่เริ่มคุยกันเนี่ย NASDAQ นี่ลงมาลบเปอร์เซ็นต์นึงแล้วนะครับเนี่ยอืม
ครับ ก็
กลับตัวแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศานี่เพราะว่ากังวล power พวกนี้เหรอครับ
นี่ไง คือคือ คือไอ้ปัจจัยที่มันเป็นปัจจัยประธานเนี่ย มันคือ FED กับดอลลาร์ ดอลลาร์กับ FED
อืม
คุณจะมีกี่ NVIDIA มา แต่ราคามัน reflect ไปแล้วด้วย
อืม
ถึงที่สุดแล้วเนี่ย คุณไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว คุณคิดว่า คุณคิดว่าอาหวงเนี่ย เขาจะสร้างความประทับใจไปเรื่อยๆแบบ
อืม
ตอนนี้ก็ ก็มีคนเปรียบเทียบกับ Cisco ใช่ไหม คือ คือมันยากนะ มันกดดันมากนะ เออ แล้วไตรมาสถัดไปเขาจะมีอะไรมาให้อีกอะ ตอนนี้ก็ปู ปูไปถึง guidance นี่ ที่ ที่มันขึ้นมาเยอะเพราะ guidance ด้วยนะ เออแล้วคุณจะมี
อืม
guidance ของ guidance อีกเหรอ แบบที่มัน โอ้โห สุดๆ แล้วตอนนี้ก็ปรับประมาณการขึ้น เอ่อ ตลาดเนี่ยจะกลับไปเล่น global macro กันก็คือเนี่ยแหละ FED กับดอลลาร์ ดอลลาร์กับ FED
อืม
กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารการลงทุนจาก TraderKP กดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนพวกเราพร้อมทั้งรับสิทธิพิเศษอีกมากมาย